กลับมาเบรกนี้เราไปดูกองถ่ายละครโรแมนติกคอมเมดี้นางร้ายซัมเมอร์กันค่ะ ได้ข่าวมาว่าเบื้องหลังพระนางออกแนวตีกันตลอดเวลา อ้าวอ้าวอ้าวต้องรีบไปห้ามกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
นางเอกน้ำฝนพัชรินก็ขึ้น status love love พระเอกสุดฮอตอาเล็กซ์ธีรเดชจากละครนางร้ายซัมเมอร์อยู่ดีๆ ก็มีอันเปลี่ยนใจกระทันหันค่ะ หลังจากเข้าฉากคุณแม่จอมบงการฮันนี่พัฒสอนจัดนัดบอดหาคู่ให้ลูกชายสุดหวงเย้ยนางเอกน้ำฝนพัชริน ตามเรื่องหนุ่มอาเล็กจะต้องหนีเตลิดผู้หญิงของแม่ หลังจากรู้ว่าผู้หญิงคนสวยที่อยู่ตรงหน้า แท้จริงแล้วเป็นสาวประเภทสองแต่นอกฉากหนุ่มอาเล็กกลับชื่นชมไม่ขาดปาก ว่าสวยยิ่งกว่าผู้หญิงจริงๆซะอีก อือหือทิมแทงกันด้วยวาจาแบบนี้ ดูท่านางเอกน้ำฝนจะต้องเรียกเคลียร์กันยาวซะแล้วล่ะค่ะ
ตลกดีเพราะว่าน้องเขาสวยมาก เจอแล้ว น้องเขาสวย ถูกใจ ตอนแรกบอกเอ้ยคนนั้นนึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นเออ extra ฮะ เอ้ย extra คนนั้นสวยจัง พี่เอิญไม่เอามาเล่นแทนพี่น้ำฝน <laughs> หุ่นดีสวย อืม ใช่
เดี๋ยวโดน
เรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นละครที่น่ารักเรื่องหนึ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือพี่น้ำฝนเล่นเป็นฝาแฝดก็จะได้เห็นพี่น้ำฝนในสองสองมุมฮะ แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกที่ผมก็ได้เป็นพระเอก คู่กับพี่เฟิร์สด้วยอะไร